สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอนุกรมเลขคณิตนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อนุกรมก็คือผลบวกของลำดับนะซึ่งแบ่งออกเป็นอนุกรมเลขคณิตกับอนุกรมเลขาคณิตนะสำหรับในชั้นนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอนุกรมเลขคณิตก่อน อนุกรมเลขคณิตก็คือผลบวก n พจน์แรก ของอนุกรมเลขคณิตเราแทนด้วย เอส เอ็น นะซึ่งเรามีสูตรในการใช้อยู่สองสูตรด้วยกันก็คือสูตรที่หนึ่ง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง วงเล็บ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เอ หนึ่ง ก็หมายถึงพจน์ที่หนึ่ง เอ เอ็น หมายถึงพจน์ที่ n นะก็คือหมายถึงพจน์สุดท้ายนั่นเอง ต่อไปสูตรที่สอง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง วงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d สองสูตรนี้มันแตกต่างกันยังไงนักเรียนมาดู สูตรที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรารู้พจน์ที่หนึ่ง เรารู้ตัว n ว่า n เป็นเท่าไหร่เนาะรู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ แล้วก็ เอ เอ็น หมายถึงพจน์สุดท้าย นะก็คือเรารู้พจน์สุดท้ายนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่รู้พจน์สุดท้าย นักเรียนก็มาใช้สูตรที่สอง นะสูตรที่สองใช้ได้หมดจะเอาพจน์ไหนก็ได้ใช้ได้หมดขออย่างเดียวก็คือให้รู้พจน์ที่หนึ่งรู้ตัว d แล้วก็รู้ตัว n ก็แทนค่าได้นะครับ อ่ามาดูตัวอย่าง จงหาผลบวกของอนุกรมข้อที่หนึ่ง เจ็ดบวกสิบบวกสิบสามไปเรื่อยๆถึงเจ็ดสิบเก้าข้อนี้เราจะเห็นว่า แต่ละตัวเนี่ยมันห่างกันสาม เนี่ยแสดงว่า มันเป็นอนุกรมเลขคณิตคือมันห่างเท่ากันนะเพราะฉะนั้นเราจะก็จะได้ค่า d ออกมา d มีค่าเท่ากับสามนั่นเองก็คือสิบลบเจ็ด เหลือสามเนาะ ทีนี้ก่อนอื่นเราจะต้องหา n ก่อนว่า n เป็นเท่าไหร่เนาะ เออซึ่งเราจะได้ เอ เอ็น ของเราเนี่ยมันคือเจ็ดสิบเก้า อืม เอ เอ็น หมายถึงพจน์ที่ n เนาะพจน์สุดท้ายนั่นแหละ เราก็ใช้สูตร เอ เอ็น ของลำดับเลขคณิตก่อนก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะ อ่าทีนี้เราก็แทนค่าลงไป เอ เอ็น ก็คือเจ็ดสิบเก้าใช่ไหม เอ หนึ่ง คือเจ็ด บวกด้วย n ลบหนึ่ง d เป็นสามอ่า เราก็ แก้สมการมาก็คือย้ายเจ็ดมาเจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดเหลือ เจ็ดสิบสองถูกไหม เจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดเหลือเจ็ดสิบสองเสร็จแล้วก็ย้ายสามมาหารก่อน ก็สาม สอง หก สาม สี่นะเพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็บวกหนึ่งเนาะลบหนึ่งย้ายไปเป็นบวกหนึ่งก็กลายเป็นยี่สิบห้านะ อ่าโอเคเราได้ n เป็นยี่สิบห้าแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะใช้สูตรละ นะ ก็คือ ผลบวกยี่สิบห้าพจน์นั่นเองก็คือ s ยี่สิบห้า ใส่สูตรลงไป n ส่วนสองก็คือยี่สิบห้าส่วนสอง วงเล็บ เรารู้ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเลือกใช้สูตรหนึ่งนะ ก็จะกลายเป็นพจน์แรก อ่า เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ใช่ไหม ก็คือ เอ หนึ่ง ก็คืออะไรอ่ะเจ็ดใช่ไหม บวกด้วย เอ เอ็น เอ เอ็น เป็น เจ็ดสิบเก้า อ่า ก็ออกมาเป็น ยี่สิบห้าส่วนสองคูณกับแปดสิบหก ก็ตัดทอนสอง สี่ แปด สอง สาม หกอ่าคูณออกมาได้เท่ากับ อ่าคูณที่ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า นะครับ ตอบ ข้อที่หนึ่งเรียบร้อย ต่อไปข้อที่สอง ผลบวกของจำนวนคี่ ผลบวกของจำนวนคี่ มันตกคำว่าจากนะนักเรียน จากห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อนุกรมออกมา อนุกรมของเราก็คือตั้งแต่ห้าสิบเอ็ด บวกห้าสิบสามนะ บวกห้าสิบห้าบวกไปเรื่อยๆ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าอันนี้คือจำนวนคี่นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า d ของเราก็คือสองนั่นเอง d ของเราคือสอง เอ เอ็น ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้า เราก็ต้องหา n ก่อนเนาะหา n ก่อนอ่าเพราะฉะนั้นก็ใช้สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d นะแทนค่าลงไปครูแทน เอ หนึ่ง ลงไปก็คือห้าสิบเอ็ด บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d d เป็นสอง เอ่อซึ่ง เอ เอ็น ของเราเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อืม อ่าเพราะฉะนั้นครูก็เก็บ n ลบหนึ่งแล้วครูย้ายตัวนี้ก่อนย้ายห้าสิบเอ็ดไปลบก่อนเนาะหนึ่งร้อยสามสิบห้าลบกับห้าสิบเอ็ดแล้วก็เอาสองหารไปเลยนะ อ่า ก็จะกลายออกมาเป็น แปดสิบสี่ หารด้วยสองแล้วก็หนึ่งย้ายมาบวก อ่า เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับ สี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสาม เพราะฉะนั้นเราจะหา s สี่สิบสาม นั่นเอง s สี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบสาม ส่วนสอง วงเล็บ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ก็คือ ห้าสิบเอ็ด บวกด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่า รวม สี่สิบสาม ส่วนสอง อันนี้ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็ตัดทอน สอง เก้า สิบแปด สอง สาม หก ออกมาได้ สาม สามพัน เท่าไหร่นักเรียนดูสิ สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ โอเคตอบนะครับ อ่าข้อต่อไป ข้อต่อไปอ่า ตัวอย่างที่สิบสามให้อนุกรมเลขคณิตมีพจน์ที่สาม เป็นยี่สิบสองแล้วก็พจน์ที่เก้าเป็นหกสิบสี่อ่ะแสดงว่าต้องตั้งเป็นสองสมการละนะ อ่ะ เอ สาม เนาะ เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี นะเท่ากับยี่สิบสองซึ่งเราให้เป็นสมการที่หนึ่งสมการที่สองก็คือ เอ เก้า เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก แปด ดี เท่ากับหกสิบสี่นะครับ อ่าทีนี้เราก็แก้สมการโดยการเอาสมการที่สองตั้งลบสมการที่หนึ่งนะ เอ หนึ่ง หายไป แปด ดี ลบ สอง ดี เหลือ หก ดี หกสิบสี่ ลบ ยี่สิบสอง ได้ สี่สิบสอง เอาหกไปหารได้เจ็ดอ่าโอเค เราได้ d แล้วอ่าเพราะฉะนั้นครูเขียนตรงนี้เลย พอเราได้ d เสร็จปุ๊บเราจะหา เอ หนึ่ง เราก็แทน d ในสมการที่หนึ่ง อ่าแทนลงไป ครูก็จะได้ออกมาเป็น เอ หนึ่ง บวกด้วยสองคูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบสองแสดงว่า เอ หนึ่ง เท่ากับยี่สิบสองลบสิบสี่ เหลือ แปดเนาะเหลือแปดอ่าโอเคได้ A ได้ D ก็ได้ เอ หนึ่ง และ ทีนี้เขาบอกว่าจงหาผลบวกสามสิบพจน์แรกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะหา S สามสิบ นั่นเอง นะทีนี้เราจะใช้สูตรไหนสูตรหนึ่งหรือสูตรสองสูตรหนึ่งต้องรู้พจน์ที่สามสิบแต่ในนี้เรายังไม่รู้พจน์ที่สามสิบเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใช้สูตรหนึ่งเราก็ใช้สูตรสองเลย ก็คือ n ส่วนสอง n ส่วนสองก็คือสามสิบส่วนสอง วงเล็บ สอง เอ หนึ่ง ก็คือสองคูณกับแปดเนาะ บวกด้วย n ลบหนึ่งก็คือยี่สิบเก้าคูณ d ก็คือเจ็ด อ่า เราก็ตัดทอนออกมาได้สิบห้า อันนี้ได้สิบหกบวกด้วยสองร้อยสาม กลายเป็นสิบห้าคูณด้วย สองร้อย สิบเก้าอ่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ สามพัน สองร้อยแปดสิบห้า ตอบนะครับ ต่อไปข้อต่อไปข้อสิบสี่ กำหนดอนุกรมเลขคณิตมีพจน์ที่หนึ่งอ่าโอเค ได้ เอ หนึ่ง ละกับพจน์ที่แปด จงหาผลบวกตั้งแต่พจน์ที่ห้าถึงพจน์ที่ยี่สิบสาม อันนี้เรารู้ เอ หนึ่ง แต่เราขาดตัว d เนาะ เพราะฉะนั้นเราหา d ก่อนอันดับแรกเราก็เอาประโยชน์จากพจน์ที่แปดนี่แหละมาช่วยนะ เราก็ใส่สูตรลงไป เอ แปด เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เจ็ด ดี นะซึ่งโจทย์บอกว่ามาเป็นหนึ่งร้อย เราก็แทนค่าลงไป เอ หนึ่ง ของเราคือสามสิบใช่ไหม สามสิบ บวก เจ็ด ดี เท่ากับหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น เจ็ด ดี เท่ากับหนึ่งร้อยลบสามสิบเหลือเจ็ดสิบแสดงว่า d เป็น เป็นสิบอ่าเราได้ d เป็นสิบละ อ่าทีนี้พอเราได้ d เป็นสิบโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการว่าจงหาผลบวกตั้งแต่พจน์ที่ห้า ถึงพจน์ที่ยี่สิบสาม พจน์ที่ห้าถึงพจน์ที่ยี่สิบสาม ทีนี้การหาอนุกรมเนี่ยผลบวกอนุกรมเนี่ยมันรวมตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งใช่ไหม ถ้าเราหา s ยี่สิบสาม มันก็คือผลบวกตั้งแต่พจน์ที่หนึ่งถึงพจน์ที่ยี่สิบสามแต่โจทย์ต้องการพจน์ที่ห้าเป็นต้นไปแสดงว่าเราต้องไปลบ หนึ่งถึงสี่ออก เพราะฉะนั้นหลักการก็คือ เราจะหา s ยี่สิบสาม แล้วก็หา s สี่ แล้วมาลบกันนะ อ่า เราก็จะหา s ยี่สิบสาม ลบกับ s สี่ เพราะว่าสี่พจน์แรกเราไม่เอาใช่ไหมเราต้องลบออกนะ เพราะฉะนั้นครูก็เดี๋ยวครูแยกหาดีกว่าเนาะ ครูแยกหาก่อนอ่ะ s ยี่สิบสาม เท่ากับยี่สิบสามส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง ก็คือสอง สามคูณสามสิบ บวกด้วย n ลบหนึ่งก็คือยี่สิบสองคูณ d d เป็นสิบนะในกรณีแบบนี้เราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยยี่สิบสามส่วนสองมันหารไม่ลงตัวแต่นักเรียนสังเกตดูในวงเล็บสองมันเข้าไปหารได้ใช่ไหมแต่ต้องหารได้ทั้งสองตัวนะอ่าเพราะฉะนั้นครูเอาสองไปตัด ตัวหน้าแล้วก็ตัดตัวหลัง ต้องตัดทั้งสองตัวนะก็กลายเป็นยี่สิบสามวงเล็บสามสิบบวกกับ สิบคูณสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งร้อยสิบ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบคูณยี่สิบสามอ่ะออกมาได้ สามพันสองร้อยยี่สิบ เก็บไปก่อนนะทีนี้ก็ไปหา s สี่ s สี่ ก็คือสี่ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งก็คือสามคูณ d อ่าปรากฏว่ามันตัดทอนได้เราก็ตัดไปก็จะกลายเป็นสอง หกสิบ บวกสามสิบใช่ไหมก็กลายเป็นเก้าสิบ เก้าสิบคูณสองก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะเพราะฉะนั้น s ยี่สิบสาม ลบ s สี่ ก็คือ สามพันสองร้อยยี่สิบ ลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่า ผลที่ได้คือ สามพันสี่สิบ นั่นเอง อ่า เสร็จแล้ว อ่ะหน้านี้หมดแล้วเราไปดูหน้าถัดไป อ๋อมีข้อเดียว ตัวอย่างที่สิบห้าสิริพรหยอดออมสินวันแรกห้าบาท วันต่อไปหยอดเพิ่มขึ้นวันละสองบาทก็เป็นเจ็ดเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะได้อนุกรมของเราก็คือ ห้า บวกอีก วันที่สองเป็นเจ็ดวันต่อไปก็บวกอีกสองก็เป็นเก้าบวกไปเรื่อยๆเนาะ เออ โจทย์บอกว่าเมื่อครบสามสิบวันจะได้เงินรวมกี่บาทอ่าแสดงว่าเราก็หา s สามสิบนั่นเอง ใช้สูตรสองนะสามสิบส่วนสองวงเล็บ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง ยี่สิบเก้า d เป็นสอง ครูตัดข้างในเลยก็ได้ อย่างนี้ ก็จะกลายเป็น สามสิบ วงเล็บ ห้า บวกยี่สิบเก้า ห้าบวกยี่สิบเก้านะ ก็กลายเป็น สามสิบ คูณกับ สามสิบสี่ ได้เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบ บาท เสร็จแล้วครับ โอเค นักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดที่ห้าในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตนะ โอเค วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ